ก็จะแบบรู้สึกเกรงนิดนึง ตามรอยพี่ยาย่านะวันนี้เรามา สวัสดีค่ะวันนี้เรามามาอยู่ที่วัดต้นแกว๋นนะคะ วันนี้เรามาเป็นการสลองหนึ่งวันนะ นี่ นี่นะคะวันนี้ ตรงที่เราอยู่นี่เป็นที่ถ่ายทำของ เอ่อหนังเรื่อง อะไรนะกลิ่นกาสะลองนะคะก็ตามรอยพี่ยาย่านะวันนี้เรามาที่นี่ เป็นไงทุกคนวันนี้เราใส่ชุดแบบกาสะลองนะคะนี่มีขันนี้ด้วยดูสิ เห็นไหม ดูดีอ่ะ
จับสองมือเลยจับผมสองมือเลยจับจับจับ
ก็จะแบบรู้สึกเกรงนิดนึง เพิ่งเคยนะเนี่ยวันนี้มาเป็นกาสะลองค่ะ
โอ้สวยครับ
นี่นะคะวันนี้ ตรงที่เราอยู่นี่เป็นที่ถ่ายทำของ เอ่อหนังเรื่อง อะไรนะกลิ่นกาสะลองนะคะก็ตามรอยพี่ยาย่านะวันนี้เรามาที่นี่ เป็นไงทุกคนวันนี้เราใส่ชุดแบบกาสะลองนะคะนี่มีขันนี้ด้วยดูสิ เห็นไหม ดูดีอ่ะ
ไปตั้งแต่ห้า
นี่นะคะ
ใช่ฮะ
ดูสิ เราให้นางแบบมืออาชีพเขาถ่ายไปนะคะส่วนเราเป็นตัวประกอบ ดูทุกคน นี่นี่นี่เราจะบอกว่า ตรงนี้ทุกคนเห็นที่วิหารนั่นไหมนี่นะที่แบบ ที่หมอซับกับกาสะลองเขาเดินลงมาสวยมากอันนี้เราก็เพิ่งมาที่วัดนี้ครั้งแรกนะวัดนี้อยู่แถวหางดงนะคะ สวยวัดต้นแกว๋นดูดีอะ วันนี้รู้สึก วันนี้มาถ่ายแบบ ตากล้องเยอะมากเกร็งนะจ๊ะเกร็ง ทุกคนคะทุกคนดูดูดูข้างหลังเราจะเป็นแบบตากล้องนะ โอ้เขาถ่ายรูปเพียบเลยแต่เราไม่ใช่ ดูสิ สวัสดีค่ะทุกคน ดู ตอนนี้เรามาถ่าย แบบแล้วค่ะถ่ายรูป ทุกคนเป็นไงวันนี้ร้อนมากดูเหงื่อสิ วันนี้เขาเป็นกาสะลองหรือเป็นส้มปีบดีนะ เป็นกาสะลองแล้วกันเนาะดูดีกว่าเยอะเลย ก็ได้แบบ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบ ตากล้องนะจ๊ะเยอะมาก เราก็จะเกรงๆนิดนึง นี่ แล้วก็จะบอกว่า เรา โอ้ร้อน เราจะพามาดูตรงแบบ ที่หมอซับเขาอยู่นะทุกคน ตอนนี้เขาถ่ายรูปกันจ้า ส่วนเราเป็นเพียงตัวประกอบนะ เราก็จะเดินเข้าไปตักแตกตักแตกตรงนี้ โอ้ยทุกคน นี่ข้างหลังนี้เป็น โบสถ์นะจ๊ะที่ ไอ้หมอซับกับกาสะลองมาอยู่นะเจ้า ก็เราจะขึ้นไปกราบ พระก่อนนะคะ มาทั้งทีเนาะ โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่มีคนนะ มืดมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนหน้าเราแปลกๆมาก หน้าคือแบบ โอ้ my god เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาออกมาก่อน ตรงนี้มืดมากเลยย้อนแสง เราจะพาออกมา ดูข้างนอกนะ ดูสิ ว้าว นี่เดี๋ยวเราให้ดู ตรงนี้เขากำลังถ่ายรูปนะคะ ดูสิ ดูสิ นางแบบเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห พี่ออสวยมาก ย้อนแสงเปล่า ดูสิ
อ่าแล้วก็จับดอกไม้ขึ้นทุกคนเลย เอาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ปอเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้ ครับผมเอาแบ่งแบ่งแบ่งมาใส่พานดอกไม้อ้อแบ่งออกใส่พานให้มันเลยครับผมพานไปตัวนั้นอ่า อ่า อ่าทีนี้มองไปที่ช่างภาพครับนิดเดียว อ่า ตายิ้มด้วยตาเนี่ยยิ้มด้วยทุกคนแดงเงยหน้าขึ้นนิดนึงแดงอ่า สวยสวยสวย
โอ้ ทุกคน แสบตามาก โอ้ my god ไปค่ะ เราจะมาคุยกันตรงนู้นไปตรงนู้นค่ะ โอ้ทุกคนเราจะบอกว่าตอนนี้คือแสบตามากค่ะ ก็ยิ้มจนแบบเหงือกแห้งตาคือแบบ ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็แบบ นิดนึงนะวันนี้เรามาถ่ายที่วัดต้นแกว๋นเนาะ ก็ อย่างที่เห็นค่ะ ดูสิวันนี้เป็นไง ดูชุด กระสโลงมากเปล่าทุกคนดูสิ ว่าสวยค่ะ
ใครอะใครหยิบรองเท้าฉันรองเท้า
เยี่ยมเลย สวยมาก
สวย
ยืนให้เท่ากันหน่อยได้ไหมมันไม่เท่า
แนนกันนี่ห่างไป
ห่างห่างไปนิดนึงให้ให้เท่า
เต็มจอเลยอะจะขึ้นได้ไง
ค่ะทุกคนและนี่ก็เป็น วันของวันนี้นะคะ เรามาถ่ายรูปที่วัดต้นแกว๋นเนาะก็จะแบบ ดูสิดู prop ดู prop เป็นไง วันนี้ ดูเป็นไงบ้างคะเป็นสาวเหนือไหมวันนี้ ก็ วันนี้ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ก็คือได้ถ่ายรูปแบบเจอช่างกล้องเยอะแยะมากมายเลยก็ รู้สึกเกรงนะคะ สายตานี่คือแบบจะกระพริบไหมหรือว่าไม่ แต่ว่า ก็ทำให้เราได้ประสบการณ์นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Baby, only you.